มาเวลากำลังกระชั้นชิด ต้องรีบแล้วโอบไป เอางี้แยกเลยเลือกเลยว่าเอาไง
อา ผมเตรียมของ heal กับอาวุธแล้วกัน
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่อยู่ใต้ดินเอาละครับทุกคนสวัสดีครับอ่าแล้วสวัสดีผมพีกุ้งเองนะครับ วันนี้เกม
Don't Starve Together Uncompromising Mode นั่นเอง
<laughs> เอาไว้โอเปิดแทนโอเค ตอนนี้เราต้องรีบไปเตรียมฟอสซิลแล้วครับ เพราะว่าเวลาเนี่ยเหลือสั้นมากนะครับผมนะ คือจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่ดีที่สุดในการที่จะสู้บอสนะครับผมนะ
เดี๋ยวนะ ผมเพิ่งนึกขึ้นมาได้อย่างหนึ่ง ความเดิมตอนที่แล้วเราลงมาที่นี่เนี่ย เราหนีฝนกบ งั้นข้างบนก็ยังมีกบอยู่เปล่า?
<coughs> ถูกต้อง
เวเดอร์
ที่เห็นเราลงมาข้างล่างเนี่ยเพราะว่ามันเราหนีฝนกบมานะครับผมนะจากการปิดการอัดครั้งที่แล้วนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ไปขุดฟอสซิลก่อน
ขึ้นไปเสร็จปุ๊บ ชื่อขึ้น
ไอ้เหี้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
กบยังอยู่
ชิบหายแล้ว
กบยังอยู่
โอ้ไม่กอดโอบระวังนะ
ไอ้เชี่ยฝนกบมันยังอยู่ มันยังหล่นอยู่เลย
เฮ้ย
มดกูดตัวแดง ๆ เนี่ย ไม่ได้แดงใส่กูใช่ไหม
สรุปคือมันแดงเพราะอะไรวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย ๆ ๆเดี๋ยว ๆ เฮ้ย ๆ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  ไอ้ตัวนี้มันเดินตามกูเดี๋ยวเดี๋ยวมึงกูกูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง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 
กูไม่ได้ไปฆ่าแม่มึงเสียหน่อย
<laughs>
อ้าว Civil War เกิด Civil War
เอาวะ
ไปแล้ว เอา ๆ ๆ กบ กบโดนเลียเอ๊ย <chuckles> มุด
เอาวะเอาวะ
ลูกมุดกูโดนเลีย
ฝนกบปะทะลูกมุดกูด
ซึ่งบอกเลย ซึ่งถามว่าใครได้ประโยชน์ ไม่ใช่กูแน่ ๆ เพราะกูแดกเนื้อไม่ได้ ไปแล้ว ไม่ ไม่ใช่ปัญหากูแล้ว I missed the part that was my problem อะ ไปแล้ว
ไม่ใช่ปัญหาของกูเร็วเข้าครับเร็วเข้านี่ยังเหลือ
อืมเยอะเลยแหละ
ยังเหลือบอสอีกกี่ตัวต้องจัดการวะเนี่ยทวินก็ปรับใหม่แล้วด้วยเนี่ยกูยังไม่มั่นใจเลยว่าจะชนะมันได้เลยนะเพราะทวินในเทอร์เรียที่เก่งมากนะครับเป็นหนึ่งในบอสที่พวกเราขยาดมากเลยตอนเล่นเทอร์เรีย
ประโยคที่เรา ท ตามหลอกหลอนเราทุกค่ำคืน Tonight is going to be a terrible night
แม่งเอ้ย
สัญญาณเตือนบอส Hard Mode อะ You feel the tumbling below เปล่าวะ เออ ถ้าจำไม่ผิดนะ
เออใช่
โอ้ ชิล ชิล The air getting colder โอ้โฮ
โอ้ย
ก็เข้ามาสิครับเออ
เออ
Tonight is going to be a terrible night
ชิบหายแล้ว
ทุกคนหนีเร็ว <chuckles> ทุกคนหนีเร็ว
<laughs> มันคนละอารมณ์กันเลย
ไอ้เชี่ยฝนกบอีกรอบ
เดี๋ยวก็ดวงดีไปไหมล่ะ
พี่ครับ มีเด็กที่ไหนก็ไม่รู้มาไล่ฆ่ากู
ชิบหายแล้ว
โอเค เยี่ยมเลย กูจะหิวตายใน ไอ้เชี่ย Chester โดน Ambush ทุกอย่างรุมเร้า พ่องเถอะ
โอ้แป๊บนึงพี่กำลังขึ้นไป
พี่กบ กบ
มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
กบ กบเต็มเลย
เบอร์รี่เอาเบอร์รี่ไปกินก่อนนี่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 
หิวแล้วเจ้าค่ะ เดี๋ยว อย่าพึ่ง
พี่เตียพี่เตียงอืมยังไงวะอืมกบอุ้ยกบแม่งเรียกกำลังเสริมมาเต็มไปอืมอืม
พี่
อ้านาฬิกาหลุดมือ
Morning Star จะหมดแล้ว
มันนาฬิกากูหลุดมือ
มันจะหมดเปอร์เซ็นต์แล้ว
นาฬิกากูหลุดมือไปแล้ว
อ้าวชิบหายมันดูดเข้าเครื่องไปแล้ว
แย่แล้วนาฬิกานาฬิกานาฬิกาเร็วเร็ว
เอ้ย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 เดี๋ยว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 
โอบระวังโอบ
พี่ Morning Star ผมหมดแล้ว
เออ ชิบหายแล้วเฮ้ยนาฬิกาหลุดมือ
I'm starving I'm dying oh my god
โอบโอบแป๊บนึงแป๊บนึงอาหารอาหารอาหาร
ไอ้เหี้ย Bug Zapper กูอยู่ไหนเนี่ย Bug Zapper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  กูหายไปไหนวะ
นี่ โอบอยู่อยู่อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเอานี่ไป
ของเตะโอ้ยเหี้ยเอ้ยนู่นมานู่นแล้วมันแดก
แม่งมาเต็มเลย มึงอะไรเฮ้ยนาฬิกาหลุดมือโอ้พวกเราโดนมันล้อมแล้ว
Bug Zapper กูอยู่ไหนวะเนี่ย
โอบทำให้ตัวว่างเดี๋ยวกูใส่ Bug Zapper ในตัวให้
ไม่ไม่ว่างเลยสักช่องแป๊บนึงโยนอะไรทิ้งก่อนดิเอาโยนทองไปก่อนก็ได้
อะไรก็ได้อะไรก็ได้เอาไปเอาไปเร็ว เร็ว ยาโอ้ชิด เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนาฬิกา
โอ้ยโอ้ยไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยหมวกกูตะลูจะแตกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออโอ้เล่นเหลือหนึ่งเอ้ยกบแม่งเยอะมาก
โอ้ โอ้ยเชี่ยโอ้โอ้เทเลอร์บิ๊กเทเลอร์บิ๊กมา
กบแม่งเยอะมากกบ กบแม่งเยอะมาก
ไม่ว่าจะกี่ครั้งครับทุกครั้งที่กูดูวิดีโอไกด์แล้วเขาบอกว่ากบเป็นแหล่งอาหารเนี่ยคือเออ
<laughs> โอเคกบแม่งมาเรื่อยๆเลย
เฮ้ยกบมึงอย่าแดก jelly bean กูนะ
มันแดก
มึงอย่าแดก jelly bean
มันแดกใช่ไหม
reroll ได้ไหม
มากินเจลลี่บีหมดเลยเหรอไอ้กบเหี้ย
มันแดกไปหมดแล้ว หมดเลย กูพูดเลยครับว่าถ้ากูเป็นคนเหี้ยจริงนะกูจะเข้าไปใน YouTube นะแล้วก็ไปหาดูไกด์ Don't Starve ดูเรื่องอาหารถ้ามีใครบอกว่ากบคืออาหารนะกูจะกด dislike วิดีโอนั้นถึงแม้ว่า YouTube จะไม่โชว์ dislike อะไรก็เถอะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย jelly bean
เดี๋ยวอบเข้าก่อนกูได้ไงวะโอ้ไม่กอดแม่งเลยการมาของฝนกบแค่วันเดียวนะทำเราแตกได้เลยทีเดียวเชียวโหดกว่าบอสอีกนะเนี่ยเอาจริง
กูเกลียดทุกอย่างแล้วตอนเนี้ยแม่งเลย
ผมเนี่ยเจอมาเยอะครับคนที่บอกว่าโอ้ยเปิดฝนกบนี่บางคนบอกเปิดล็อตเลยนะเว้ย
เพื่อเหตุผลอะไรช่วยบอกให้กูชื่นใจดิถ้ามึงบอกว่าอาหารเนี่ยกูทุบหน้าเลยนะ กูเอานิ้วขยี้กลางหน้าผากเหมือนคีระแล้วบอกว่ามึงจะให้แดกกบหรือจะให้กูถูกกบแดกแล้วกูเล่นเวิร์ดด้วย
<laughs> กบแม่งเยอะมากแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ล่อเองเดี๋ยวพี่ล่อล่อกบเองล่อกบเองหวดยังไงวะเยอะเฮ้ยเยอะมาก
มาเพิ่มอ่ะ
มันมาแบบเรียกกำลังเสริมวะเอ้า
มันหล่นมาจากฟากฟ้า
มันหล่นมาจากฟ้าแล้วมันจะไม่หยุด
มันจะเลียคุณอ่ะจนตายอ่ะ
เชี่ยฝนกบแม่งน่ากลัวชิบหายเออ ได้หลอยอยู่หลอยอยู่ โอ้โหแม่งมาเต็มเลย ไอ้เชี่ยนี่
แม่งหล่นมาอีกแล้วอ่ะไอ้เชี่ยกูบอกเลยขนาด Bug Zapper ที่ carry มาถึงตรงเนี้ยก็ช่วยอะไรกูไม่ได้อ่ะ
Damage มันไม่แรงพอกบแม่งมาเรื่อยๆเลย infinity เอ้ยหมดแล้ว
มันคือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ากบ
แม่งไอ้เสียงแหม่แหม่แม่งไม่หมดอะ
หมดกับผีเลยครับมันหล่นมาใหม่แล้วบอกเลยว่าใน mod เนี้ยหลังจากจบสงครามถามว่าได้หำอะไรแค่ไหนไม่เพราะกบแม่งแดกหมดอยู่ดี
โอ้ กบกินกบกินพวกเดียวกัน
ฝนหยุดตกแล้วแล้วกบล่ะหยุดหรือยัง
<laughs> โอ้แม่งยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยนะเนี่ย
จะตายอยู่แล้ว
โอเคฟอสซิลได้ครบแล้วได้ครบแล้ว เอาหมวกเอาเอาอันนั้น amulet ติดตัวไปเลยโอบโอเค
เดี๋ยวผมยังไม่ได้เตรียมของเพิ่มเลยยังไม่ได้ปลูกผักเลย
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเราตั้งตัวไม่ทัน sanity กูจะรอดไหมเนี่ย แม่งเปียกแล้วนาฬิกาวันด้าอยู่ไหนเนี่ยยังไม่เจอเลยเนี่ย
รั่ว โอ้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 
เฮ้ยแม่อีกแล้วเหรอ
มึง
มึงล้อกูเล่นแน่ๆชิบหายนาฬิกาอยู่ไหนด้
มึง สามวันติดแล้วนะเว้ยนี่ก็สามวันแล้วนะเว้ยแล้วมึงเลิกแอนดิวเทเตอร์ดิ
สามวันติดเลยนะ เลิกตีเชสเตอร์ได้แล้ว โอ้โหเยอะมากแม่งเรียกกำลังเสริมมาอีกแล้วกูจะได้ทำอะไรไหมเนี่ยฝนกบแม่งเยอะอ๋อนาฬิกาหลุดมือโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงล้อกูเล่นไปเนี่ย
อะไรอะไร
กูอยู่บนวัวแต่กบขโมยของกูได้จริงปะเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้
มันปกติก็ทำได้ไม่ต้องในในมอสไอ้แค่นี้ปกติก็ทำได้อยู่แล้ว
ไม่คือปกติก็ทำได้กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
บราโอ้ระวังนะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนาฬิกาหลุดเฮ้ยแม่งเรียกกำลังเสริม ไอ้เชี่ยนี่เก็บเร็วเฮ้ยอ่ะ
พึ่งโอ้ย
โอ้ โอ้มูดกูดมันใช่เวลาไหมเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหวันด้าวันด้านาฬิกา คุณดูขากบที่ตกอยู่ดิแม่งมาเยอะแค่ไหนและนี่แม่งไม่ใช่ผลของมอสด้วยนะมันคือปกติเว้ยล้อกูเล่นแน่ๆ
พอแล้ว
มันไม่หยุดจริงๆมันมาเรื่อยๆเลยเฮ้ย
พวกเหี้ยนี่
โอ้โห แม่งเรียกกำลังเสริมดูดิแม่งอิ่มอร่อยเลยเนี่ย
แล้วกูบอกเลยไอ้ของพวกนี้แม่ง useless กับกูแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ
เวิร์ดทำอะไรกับเนื้อไม่ได้เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย
วัวกูจะตายแล้ว
เชี่ยเอ
ไอ้พวกเหี้ยน้
ย
ี่
จะหิวตายแล้วเนี่ยเสียงหนูขอบคุณน่ะไอ้เหี้ยเฮ้ย ไม่โอ้ยโอ้กูตายเออ
โอ้โหพ่อมึงตาย
กูไม่ไหวแล้ว
โง่เลยครับ
โลโลแล้วจะได้อะไรวะ
ถามจริงแล้วอยู่แบบนี้แล้วทำไงครับหนูก็มีขโมยของไปแล้วด้วย
กูปิดฝนกบได้ไหมเนี่ย
ปิดดีปิดได้ปิดเลย
ไอ้สัตว์เอ้ย เรายังไม่ผ่านสองวันเลยนะเหี้ยจัด
ก็ใช่แม่งเลยแล้วมึงเยอะเยอะแบบเยอะชิบหายอะชิบหายแบบชิบหายจริงๆอะ
เดี๋ยวนี่กูตั้งเริ่มต้นเป็น little แล้วนะเมื่อกี้คือ little เหรอเมื่อกี้คือ little นะเว้ยโอ้
เติ้ลพ่องดิ
มันไม่ใช่ little แล้ว little บ้านอะไรเนี่ยโอ้โหคุณดูดิ
ไอ้เหี้ยถ้ามึงพูดว่า little ของมึงคือโอกาสที่จะเกิดก็ไม่ใช่ด้วยนะเว้ยเพราะแม่งสามวันเกิดติดกันน่ะ
โคตรแย
ไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์
่
ถ้าฝนกบมึงยังหล่นมาอีกก็คือมึงแม่งเอ้ย
<laughs> มอด <laughs> เป็นที่มอดแล้วแหละเอานี่ฟอสซิลครบแล้วทำไอ้
โอ้
skull chest ไหม
ไม่ต้องก็ได้ปะ
ก็จะได้แบบเอาของสำคัญสำคัญอะไรใส่ไว้ในกล่องแล้วก็เอาลงไปสร้างอีกทีข้างล่างไงจะได้ไม่ต้องขนเยอะ
ถ้าอยากทำก็ได้ครับถ้าอย่างนั้นนะ
Okay.
ผมอาจจะต้องลงไปเก็บของเพิ่ม
แต่แต่เดี๋ยวปลูกผักไว้ก่อน
อ่าได้ อ่า
เอ่อหมวกหนังหมูมีเท่าไหร่วะ
เฮ้ย กบมาไงเฮ้ย กบเอ้ยยังมีฝนกบอีกเหรอ โอ้ฝนกบมาไงวะ
กูหมดคำพูดไอ้เหี้ย
กูปิดมันไปแล้วดิฉันจัดการมันไปแล้วดิมันยังกลับมาได้ยังไงอ่ะ
พอเลิกไม่ต้องตีมันวิ่งจู๊ไปอย่างเดียวช่างหัวแม่งเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
กบมันจะไปตีตัวอื่นบอกว่าไม่ใช่ไหม
เอาจริงๆนะอย่างหนึ่งที่กูพอจะพูดได้คืออะไรรู้ไหมแต่เดี๋ยวขอปักแฟกไปก่อนถ้ากูพูดไปมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ถึงกบจะเหี้ยนะครับอย่างน้อยแม่งก็ไม่
คือ อ่ะ
Ambush Chester
อ่ะทันใดนั้น
เออกูถึงได้พูดไงกูปักแฟกไว้ก่อนผมว่านะกบแม่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่แม่งทำมาเพื่อสร้างความเหี้ยกับ player โดยเฉพาะอ่ะ เพราะอะไรเหรอคอมเมอร์อ่ะไม่ตีเชสเตอร์เฉยเฉยวัวที่กูเลี้ยงไม่ทำอะไร
อ่ะ
friendly fruit fly โอ้ก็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 ไม่เป็นอะไรอ่ะแต่พอกูเห็นหน้า
เออ
player เหรอขอเลียหน่อยสิ
สัก <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมไปเก็บฟอสซิลเพิ่มแล้วเดี๋ยวทำกล่อง skull chest อีกสักกล่องแล้วกัน เอ้า what โอบ
ครับ
second chance แม่งกลับมาหนึ่งชิ้นแล้ว
อ่ะ
second chance มันกลับมาใช้หนึ่งชิ้นแล้ว
เออ
โอ้ my god กูที่กูค้าไปแล้วก็ไม่มีความหมายดิวะ
ผมพูดเลยนะ ก็เอา timepiece ไปทำอย่างอื่นจี
ไม่ กูเคยเอาสองชิ้นอะไป craft แล้ว แล้วตอนนี้มันปรับกลับเป็นหนึ่งชิ้นต่อให้กูย่อยมันก็เหลือแค่หนึ่งชิ้นไง
เดี๋ยวถ้าพี่ใช้ Talksmith ทู มันมันก็ย่อยคืนมาเต็มจำนวนไม่ใช่เหรอ
ไม่ มันย่อยตามที่ craft ก็ recipe มันจากสองเหลือหนึ่งอ่ะ
อ๋อใช่ recipe มันกลับมาหนึ่งอ๋อ
โอ้โอเค พอละ กูขึ้นก่อนก็ได้วะ อ่ะ อย่างน้อยขอบคุณทีมงานนะ อุตส่าห์ปรับกลับมาให้เป็นหนึ่ง
Okay.
เขาอาจจะปรับเวลา cooldown ของการเกิดใหม่นานขึ้นก็ได้นะ เพราะเห็นแบบพูดกันอยู่ใน Discord ว่าเออใช้สองชิ้นมันเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าเกิดอะไรขึ้นโอ้ลงขึ้นมากูโดนกบตี แล้วฝนกบมันยังมีอยู่ได้ยังไง อืม จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว หมด โอเค เกาะกูหมดด้วย โอ้ เจ็บตัว
แผ่นบันเดิลแลบ
หมามา มึงรอกูเล่นใช่ไหม
โอ้ย
โอ้กูแข็งโอ้
โอ้ยแข็ง
ฟ้าผ่าด้วย หมาไฟฟ้าเหรอ หมาไฟฟ้าเราอะฮะ หมาไฟฟ้าเหรออ้า
โหดีนะหมาแม่งติดเดินติดแม่งไม่ตีตัวอะไรตายซะมึงไอสัตว์
โอ้โอเค รอดไป เก็บของเลย อ่ะ ได้แล้ว skull chest
มันทำจากไม้ไม้ไว้ก่อน
อ่ะโอเค ไว้ ต้องไว้ตรงนี้ ไม่มีพื้นที่นะ ไว้ตรงนี้แล้วกัน เปิดแล้วลดค่าตีอ่ะ อุ้ยเปิดแล้วลดลดค่าติว่ะ สิบ ตอนเปิด อ่า แป๊บนึงนะ คิด ก็ ก็คือต้องคิดก่อนว่าจะเอาอะไรเว้ย จะได้แบบเปิดทีเดียวใส่ทีเดียว แต่นะผมลองย่อยดูดิ ถ้าย่อยแล้วมันได้คืนคูณสองก็ดี แต่มันไม่ ไม่ได้คูณสองหรอก จริงด้วยไอ้เนี่ย มันย่อยได้ชิ้นเดียว โอเค สวน กูได้ยินเสียงหนูหนูมาหนูมา หนูมา alert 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 หนูมา
มานู่นแล้วอ่ะมันรื้อกล่องแล้วคือความรื้อของมันคือแบบเปิดแล้วของในกล่องกระจุยออกมา
แม่งเฮี้ยจริงๆหนูเฮี้ยตบ มึงอะไรมึงอะไร ชิบหายแล้วทุกคนเหลืออีกสองวันเราจะได้สู้บอสไปเนี่ยแล้วถ้าเกิดร้อนตายระหว่างสู้บอสทำไงวะ
เอาไงแล้วฤดูร้อนไอเด็กเหี้ยนั่นก็มาอีกอะ
อ่า อ่ะรีบรีบรีบเลยรีบเลยตอนต้องรีบแล้วอ่ะ ไอเชี่ยคืออ่ะหัวใจ Shadow Atrium เอามานี่ฮะมาละฟอสซิล Shadow Atrium
ฟอสซิลกับ Shadow Atrium มาใส่กล่องไป
อ่ะโอเค
เออเราทำเราควรจะทำไปนั้นไหมอะไรนะ Weather Play
Weather Plane ไว้ตีตัวเล็กๆใช่ไหมอ่ะ Weather Plane ได้แล้วเอ้ยโอบโอบไม่มี
Okay.
warp โอบเอานี้ไปก็ได้ ไอ Lazy Explorer อ่ะอันนี้ ใช้แทนเนี่ยเลยก็ได้อ่ะถือไปโอเคเหลืออยู่ว่างอยู่ว่างอยู่ โอเคมามันฝรั่งงอกแล้วโอบงอกแล้ว
ผมวาร์ปแค่นี้ก่อนแล้วกันจะได้ไม่เน่า
โอเค เรียบร้อยมันฝรั่งโตเป็นต้นใหญ่ทันว่ะจะ full moon เดี๋ยวนะมัน full moon ไอ้นี่พอดี ฤดูหน้าร้อนพอดีอ่ะ
โอ้ย
จริงป่ะเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้โอบ
ถ้ามันใช่ต้องเลือกแล้วนะ
ถ้ามันใช่ต้องเลือกแล้วไอ้ใช่จริงๆตัวหนึ่งกี่ปีมาทีหนึ่งก็ไม่รู้
ไอ้เชี่ยแล้วถ้าเราลงไปสู้เราไม่เหลือของกับสภาพกลับขึ้นมาสู้มันแน่ๆแล้วต่อแล้วเอาจริงๆนะ
เออ
สู้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ของที่มีตอนนี้เอาจริง
เออขอ
เอาไงเปลี่ยนแผนไหม
เปลี่ยนแผนไหมไม่นะดูก่อนดูก่อนดูก่อน แต่ตอนนี้ฝนตกวันสุดท้ายแล้วคือไม่ได้ไปวางข้างล่างด้วยเพราะนั้นคือไม่นี่แหละถ้าจะไปต้องไปสู้ตอนนี้เลยเว้ย